สูงสุดท้ายเฝ้าบ้านตายเฝ้า ตายถิ่มซื่อๆคือกันกับ มีเป็นร้อยล้านพันล้านแสนล้าน จริงอยู่ มันมีร่มอยู่มีสิทธิ์อยู่ แต่ว่าขั้นเบิดร่มเบิดสิทธิ์เลย ร้อยล้านเขาก็บ่ให้ เขาบ่แบ่งให้ดอกเขาจะมีร้อยล้านจะแบ่งให้ครึ่งนึงเขาบ่ว่าเด้ ขนาดเอาเหรียญใส่ปากให้ก็ยังไปยากกันเอาไปเฮ็ด ยากกันอยู่ ถ้าเบิดร่มแล้วเบิดสิทธิ์ตก บ้านเฮาหลังบักใหญ่ จักเท่าไรสัตว์ สิไปวัด กับข้าวเผาเฮือน สิไปจังหันกับข้าวเผาบ้าน ไปทำบุญต่อกับหมู่ส่วนโอ้ยบนภูเขาเฮือนเฮาปวด มาเบิดล่มแล้วบ้านเฮาเขาบ่ให้อยู่เลย บ้านเฮาแต่ว่าเขาบ่ให้อยู่เฮ็ดจังได เบิดสิทธิ์ล่ะ เขาสิว่าจังได โอ้ยเอาไปโดนเบิดหลาย ผู้ตายขายผู้ยั่งเขาวางเสร็จได้ ตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นเด้อ แล้วมาปัวโลกสงสารเด้อ เบิดสิทธิ์เลย รูปสวยเป็นได้กระสัง บ่มีความหมาย บ่ว่าจะให้แต่งให้ซื่อๆเขาก็บ่เอา บ่มีราคาคันเบิดร่มน่ะ สวยปานใดเขาก็บ่เอา รวยปานใดก็บ่เอา บ่มีความหมาย ฉะนั้นบนเฮาสิได้ไปในชาติหน้าภพหน้า คือหยัง เราคือบุญเท่านั้นเด้ เฮาฮักกันอยู่ลูกเต้าเราหลานพ่อแม่ฮัก จนสุดจิตสุดใจผู้เดียวผู้ใดสิบ่ฮัก แต่ว่าหันบ่มีผู้ไปเป็นหมู่ได้หรอก คันงานฌาปนกิจศพว่าซั่นแขกผู้มีเกียรตินี่โอ้จังแม่นหลาย ไปช่วยงาน แต่ว่าว่างดอกไม้จันทน์อย่าหลุด ไปไผไปมันดอก บ่มีผู้ว่าโอ้ยข้อยสิไปเป็นหมู่เจ้าเด้อข้อยฮักเจ้า มีบ่ทางบ้านเฮา สิมีผู้ไปเป็นหมู่อยู่ คันผัวตายเมียตายไปเป็นหมู่มีบ่ คันเมียตายผัวตายเป็นหมู่มีบ่ ย่านบ่มี มีแต่ผู้ไปส่ง หันบ่มีผู้ไปเป็นหมู่ นั่นแหละ จะว่าตนแรกเป็นที่พึ่งของตนเลย รักตนต้องทำความดี จะว่าบุญสิเป็นเพื่อนสองของใจ เฮาอยากจะพารวย แล้วอยากพาจน ถ้าเราพาจนบาด เราบ่เฮ็ดไว้บ่ทำไว้บ่ทานไว้ ชาติหน้าแห่งสิจนกว่าเก่าเลย ซ้ำเฮาบ่มีเงินบ่หาเงินแห่งจนกว่าเก่า ถ้าเราเฮ็ดไว้ทำไว้ทานไว้ บุญนี่บ่มีบ่เป็นโต เป็นนามธรรม แต่ว่ามีอำนาจจะได้ สามารถจำแนกแจกแบ่ง ให้สัตว์ทั้งหลายได้รับปาณีต่างๆกันได้ รวยต่างกันก็เพราะบุญ สวยต่างกันก็เพราะบุญ บุญนี่สามารถ บุญน้อยบุญมาก สามารถจำแนกแจกแบ่ง ชาติชั้นวรรณะได้ ก็เพราะบุญแต่ละบุคคลสร้างมาบ่คือกัน เพิ่นจะว่าอย่าอิจฉาคนรวย บุญเพิ่น คือเพิ่นเป็นได้เป็นเจ้าภาพกฐิน เพิ่นมีฐานะอุดมสมบูรณ์ นี่บุญเก่าเพิ่นได้ บุญเพิ่น แต่เฮาก็บ่อิจฉาเพิ่นบัด แต่ว่าเราคิดในใจว่า เพิ่นเป็นหยังเฮาเป็นหยัง เพิ่นเป็นต้นได้โอกาสหน้าต่อไป เราสิเป็นบ่ได้ เฮาคิดไว้ในใจ เพิ่นเป็นหยังเฮาเป็นหยัง การสร้างบุญการทำบุญนี่ เรานี่บ่เป็นสองรองไผ เรานี่ผู้หนึ่ง เฮานับหนึ่งซะก่อนจะไปสองผู้อื่น หนึ่งในเฮานี่ เราอิจฉาคนรวย บุญเพิ่นบุญไผบุญมัน ก็บ่รู้ถูกคนจน สองแขนสองขาสองหูสองตาคือกัน เราผู้ใดสิบ่อยากรวยมีบ่ เราผู้ใดสิบ่อยากสวยมีบ่อยู่นี่ ต้องการปรารถนา รูปสวยรวยทรัพย์คือกันหมดทุกคน ทุกคนอยากได้จังซั่นเด้ หน้าหน้าจิตตังบ่ว่า คิดต่างกัน การกระทำต่างกัน แต่ว่ามันลงหม่องเดียวกันเด้ รักสุขเกลียดทุกข์คือกัน ต้องการปรารถนารูปสวยรวยทรัพย์คือกัน อยากอายุมั่นขวัญยืนคือกัน แม้สิหน้าหน้าจิตตังคิดต่างกันการกระทำต่างกันก็จริงอยู่ แต่ว่าขั้นไปไหวไฟ สิร้อนคือกันบ่ไปว่า หรือผู้ใดไหวไฟมันเย็นมีบ่ดี ไหวไฟก็ร้อนหมดสุคน ขันอาบน้ำก็เย็นสุคน แต่ว่าขันทำบาปก็บาปเบิดสุคนได้บาป โจรห้าร้อยเอาโจรห้าร้อยก็บาปคือกัน แต่ว่าขันทำบุญบาป คือพวกเรานี่ ก็ได้บุญเบิดสู่คนคือกัน บ่ต้องสงสัย ถ้าทำบุญกับบุญเบิดสู่คน เจตนาหังกัมมังวทามิ เจตนาเป็นตัวกรรม ถ้าเรามาทำดีก็เป็นบุญกรรม นี่เรามาสวด ในงานกฐิน <coughs> มาเพาะมาโม่เพิ่น กะเวยยาวัจจะไม่ บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายช่วยกิจการงานผู้อื่น บ่นอนหลับทับจิตบ่นิ่งดูดาย นี่เขาก็เพิ่มบุญของเราเข้าไปอีกเลย นี่แต่ว่าเราบ่ บ่ดูถูกคนจน เขาต้องการเขาปรารถนาอยู่แต่ว่ามัน เขาใส่กรรม กรรมเก่าเขา เขาบ่ได้เฮ็ดไปหลาย บ่แม่นบ่ทำบ่แม่นบ่ทาน เฮ็ดอยู่ทำอยู่ทานอยู่ อันแต่ว่าพ่อสวรรค์น้ำบ่ตาย คือเฮ็ดบ่หลาย แต่ว่าบ่ทานก็บ่แม่นก็กระทานนำหมู่อยู่ เอาไปสวรรค์น้ำก็บ่ตาย เป็นหยังบ่เพิ่นทานเทื่อละหมื่นเพิ่นทานเทื่อละแสนเพิ่นทานเทื่อละ ห้าพันเพิ่น แต่บางคนก็ทานเทื่อละบาท ทานแต่ของตายก็บ่ต่อเพิ่นทานแต่ยัง บุญมันก็เลยต่างกันจังซั่น แต่ว่าเฮาบ่รู้ตัว ถ้าเราลืมเนื้อลืมตัวลืมฝากฝังทรัพย์ไว้ในศาสนาแล้ว บ่สั่งสมบุญไว้ อนาคตข้างหน้า เกิดชาติหน้าเราก็จะเป็นคน อาภัพอับจน บ่มีผลานิสงส์ ผลบุญผลทาน แต่ว่าอานิสงส์ของศีลสวย อยากสวยบ่พวกเรา เจริญเมตตา รักษาศีล อานิสงส์ของศีลนี่สวย อานิสงส์ของท่านรวย เป็นผู้รวยเด้ เสียวสวยกับรวยเอาแนวไหนเฮา เพื่อเสียวแต่สวยบ่ สวยกับสร้างขั้นจนบ่มีแนวกินก็บ่เอา รวยก็บ่เอาขั้น เป็นคน ปัญญาอ่อน เจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทรา ปัญญาอ่อน นอนกินนั่งกิน เอาอยู่สม บ่เอา นั่นสิของเงินของทองก็บ่เอา เจ้าหญิงนิทราเจ้าชายนิทราเป็นคนปัญญาอ่อน บ่เอา เขาเอาทั้งสองอย่าง รูปสวยด้วยทรัพย์ อานิ